แม่ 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 แม่จ้าแม่ เฝ้าแล เลี้ยว แม่ คนเดียวเลี้ยงลูก รายคน ได้ ลูกหลายคน เกิดมา น่าแปลกใจ เลี้ยงไม่ได้ แม่คนเดียว ไม่เลี้ยว แล นอนนอน นอนนนตักแม่นอน นอนนอนนอนเจ้านอนแม่จะกล่อมให้นอน สองมือแม่โอบอุ้มมาพ่อเนื้อนุ่มใส่เปนอนฟันเอ้ยโอฟันอ่อนแม่จะอ่อนให้ละอา เอาแป้งชะโรมลายหวังจะให้ชื่นอุราโอละเห โอละชาโอแก้วตาพ่อจงนอนพ่อลูกมอยหลับแม่ยกสำรับ ข้าวออกมากันตั้งแต่เช้าข้าวไม่ทันนะถึงท้องได้ยินนะเสียงลูกร้องรีบวิ่ง ไปหาก็พอรักแสนรัก อดอยากไม่ว่าทิ้งชามข้าวมา รีบว่าลูกชายละเจ้าถ่ายอาจม เกิก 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 เจ้าถ่ายอาจมละแม่ยังเช็ดเกาะให้เจ้าแม่กำลังกินข้าว ก็หาเปลี่ยนให้ขี่รถเยี่ยวรถนะแม่อดใจได้เนี่ยจะหาผู้ใด เหมือนดังมารดาก็พอได้ครึ่งขวบก็อ้วนอวบน่ารักก็แม่สอนให้รู้จัก ภาษี ภาษาก็สงสารกันแต่แม่เฝ้าตื่นแต่เช้าเฝ้าสอนภาษา ให้แก่ลูกชายละเจ้ารู้ กระแสก็ตอนที่แม่พร่ำสอน ก็เจ้าเริ่มแง่งอน ขี้อ่อนยกใหญ่รบกวนแม่เจ้า คอยเอาละกันแต่ใจ สิ่งไหนไม่ได้ก็ทำกระบิด กระบวนถึงยามก็ที่แม่ก็อุ้มให้เจ้า กินละนมนะเจ้าไม่สบมาเนาะอารมณ์ ทั้งหยิก ทั้งควรออกอิดนาทีริดนะกระบิด กระบวนก็ทั้งหยิกทั้งข่วนทั้งตี ทั้งทุบนะว่าแทนที่แม่แกจะโกรธาดังกลับเอามือลูกยา นั่นเขา มาจูบก็ประครบนะประงมนะประรม ประรูปละนางจูบนอนจูบเฝ้าชม เฝ้าเชยน้ำนมจากเต้า ที่ลิ้น ไหลตกนั่นแหละคือเลือดในอก นะพอนาคเอ๋ยนะจะแห้งเหือดหายแม่ไม่เสียดาย นมเลยกลั่นกรองให้เสวย ทุกวัน เวลานะว่าฟันนะเจ้าคมนะขึ้นมา หนึ่งคู่คมมาเหมือนฟันละหนู ที่แอบกลัดกาเก้าเจ้าดูดดื่มอมกินนมมารดาเจ้าไม่สบมานะอุรา เจ้ากัด ทันใด ผิวนมแม่ก็บางมองจนเห็นเส้นนะเมื่อลูกกัดเน้นแล้วแม่จะเจ็บ เพียงไหนกัดนมแม่เจ้าละเจ็บเข้า หัวใจนะแม่สะดุ้ง ทางกายเมื่อให้ลูกดื่มกินนะหัวนมของแม่ก็ยังเป็นแผล เป็นผื่นออกเป็นเลือดสดสด ว่าไหลลินลินไหลออกผสม ให้นมลูกกินแล้วเลือดไม่หลั่งไรลินละกันตั้งหลาย เวลาก็แม่เจ็บมาระบมที่หัวนมเต้าซ้ายก็เลยจับลูกยายให้กินนม เต้าฟ้าละเจ้าดูดดื่มอมแล้วกินนม มารดาเจ้าไม่สบนะอุราและเจ้าก็กัด ทันใด บางครั้งหนอก็ว่าบางครั้งเผลอตัวแม่จะตีละกันสักผางแล้วแม่ต้องยกมือข้างตีได้ เมื่อไรได้แต่เมบจมูกให้ลูกแม่คาย ว่าเจ็บแทบขาดใจ แสนทรมาน ครับเจริญสุขสวัสดีจงมีแต่ท่าน ที่ได้ติดตามในทางยูไลฟ์ทาง Facebook ทาง YouTube ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา และก็สถานีวิทยุ FM 97 ศูนย์อบรม ก็เป็นช่วงของ เข้าพรรษาปีนี้ ก็มีการบวชแทนคุณพ่อคุณแม่กัน ก็อยากจะชักชวนชายไทยแมนๆอายุ 20 ปีบริบูรณ์ จนถึง 60 ปี มาร่วมโครงการบวช แทนค่าน้ำนม แหล่ที่จบไปก็คือแหล่พระคุณแม่ คนที่เป็นแม่นี่ก็ ถ้าได้ลูกชายก็ดีใจ หวังว่าจะได้ให้บวช ก็อยากจะชักชวนสาธุชนญาติโยม ให้มาบวชกันที่ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา มากันเยอะๆมากันหลายๆอำเภอหลายๆตำบลหลายๆจังหวัด เพื่อจะได้มา ตอบแทนค่าน้ำนม พ่อแม่เลี้ยงเรามาด้วยความยากลำบาก หรือว่าแทนคุณพ่อแม่นั่นเอง ที่เขาบอกว่าคำพระสอนสั่งอย่างเบ็ดเสร็จ พระคุณพ่อ21พระคุณแม่12ตัวเลขกับกลั่นเขากันเขากรอง21หรือ12ไม่ใช่เรื่องสำคัญ21นั้นหนอเป็นของพ่อแน่ๆ12เป็นของแม่รู้แน่เท่านั้น เขากลั่นเขากรองไม่ใช่เรื่องสำคัญพระคุณของท่านมากกว่าใครๆเราก็อย่าไปลืมคุณโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่กัน คนที่เคยบวชเรียนแล้วอยากจะบวชและสึกตัวกัน นะครับปฏิบัติในการที่เป็นสงฆ์ควรทำตัวอย่างไร แล้วทำอย่างไรถึงจะได้บุญกุศลถึงพ่อถึงแม่ ในการปฏิบัติก็เชิญกันที่ศูนย์อบรมเยาวชนได้ นะครับติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 085-118-1234 085-118-1234 ก็ขอให้มีความสุขความเจริญในชีวิตเกิดทุกครั้งต้องไม่ต่ำฝ่าคนและไม่จนฝ่าใคร เป็นมนุษย์และเทวดาเท่านั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคำว่ายากจนไม่มีไม่ได้อย่าพึงบังเกิดแก่โยมเลยทุกภพทุกชาติตราบถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ